สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามาพ้อกันคือเก่ากับช่องแอ้วบ้านชาติค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิแกงหน่อไม้ มื้อนี้เฮาก็เลยมาพามาเก็บยอดมันแกว พี่น้อง หลายท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปแล้วว่าบางคลิปอาจจะบ่ได้เว้า ก็อยากรู้ว่ามีคนเข้ามาสนใจหรือบ่ นี่เฮาสิมาเก็บยอดมันแกวเนาะ มันแกวขาวพี่น้อง เฮาพามาเก็บยอดมันแกวไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่แบบหลายๆ โลด หน่อไม้เฮาบ่หลายเนาะ ย้านพี่น้องรำคาญก็เลยบ่ค่อยเว้า เฮาต้มแล้วเฮาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง มันเย็น เฮาก็เลยเอาออกมาอุ่นซะก่อน ข้าวเบียร์เฮาก็ตำแล้วแล้วล่ะ มาเก็บยอดมันแกวยังคือได้ยอดผัก ดอกผักชี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องแอ้วบ้านชาติเด้อพี่น้อง พริกหลอเฮาก็เก็บแล้วมื้อหั้นนี่ ผักกะแยงสดบ่มีเด้ มีแต่ผักกะแยงแห้งเก็บตากไว้ เดี๋ยวมื้อแลงมื้อนี้เฮาสิพามาขุดหัวมันแกวนำเนาะพี่น้อง อู้ย แตกมันอยู่มีอยู่ ยอดมันแก้วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอ้วบ้านชาตินี่เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ